นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามพิธีแซนตายายที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษในชุมชนและเป็นการสักการะเพื่อสิริมงคลในช่วงสงกรานต์ด้วยค่ะ
อาหารคาวหวาน หัวหมู ไข่ต้ม ธูปเทียน ดอกไม้ นี่เป็นเครื่องเซ่นไหว้ในพิธีแซนตายาย ของชาวไทยเชื้อสายเขมรที่บ้านมะลูจรุง อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ปีนี้จัดขึ้นในวันแรม7ค่ำเดือน 5 นับเป็นตรุษสงกรานต์ของชุมชน ซึ่งจะเริ่มพิธีตั้งแต่เช้า จากนั้นในช่วงบ่ายจะมีการขนทรายเข้าวัด และสรงน้ำพระที่วัดศรีสุนทรรัตนาราม ตามประเพณีของชุมชน
ก่อนที่จะเริ่มจัดประเพณีสงกรานต์ครับเหมือนกับว่าเรา ให้บรรพบุรุษเรามาร่วมทานอาหารที่เราทำเนี่ย ร่วมกินร่วมเนี่ยคือเราเส้นเอาน้ำจะมีประกอบด้วยเหล้า แล้วก็น้ำหวานน้ำอัดลมหลายอย่างแล้วก็ประกอบกับหัวหมูอาหารทุกอย่างเราก็ทำให้บรรพบุรุษเหมือนกับให้เรา จัดเตรียมสำหรับอาหารให้บรรพบุรุษทาน
ความอบอุ่นมั่นคงในจิตใจ เป็นอีกสิ่งยึดเหนี่ยวที่ทุกคนต้องการในโมงยามนี้ การกลับมาบ้านช่วงสงกรานต์จึงมีความหมายมากกว่าการเล่นสาดน้ำคลายร้อน แต่ยังมีความรักความผูกพันของคนในครอบครัวในชุมชน
ในความรู้สึกเราก็คืออบอุ่นเพราะว่าคือทุกคนก็คือคุยกันแบบว่าสนุกสนานเงี้ยแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดมุมมองต่างๆทุกๆปีอย่างเงี้ยครับถ้าว่างหรือว่าถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็มาร่วมกันทำบุญอย่างเงี้ยครับประจำปีทุกๆปี <chuckles>
ขอ
ส่วนแมวปูนบาดบานมูก็
อำนวยอวยพรให้ ลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัด
ส่งอคุณบาทที่ร่วมด้วยช่วยกันบาทตอนนี้บัน
จงมีความสุขความเจริญ แล้วก็
โอ้
มีกำลังมีพลังที่จะสู้งาน
แสนยแสนตาบาทเพื่อ
สู้การกันต่อไปเพื่อ
เป็นสิริมงคลคอนซองยืนบาท
หารายได้มาจุนเจือครอบครัวต่อไป
ผมก็เป็นการ
ขอให้ทุกคนที่มาใน นี้จ้าในบริเวณปู่ย่าตายายในหมู่บ้านเรานี้ขอให้ร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้มีเหลือมีเก็บ ให้ดูแล พระพุทธศาสนาต่อไปและดูแลพ่อแม่ต่อไปด้วยเถิดสาธุ
พรหมพิริยะบุตรงาม นักข่าวพลเมือง รายงาน